นะฮะก็สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับผมนะดัมเบลเกมเมอร์วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Minecraft นะครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวดูก่อนมีใครเข้าเซิร์ฟไหมไม่มีนะครับ สบายนะฮะ ไม่มีใครเข้าเซิร์ฟ นะครับตอนนี้เราก็จะ ฆ่า witch กันนะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อตัว จุดไฟแม่ง แล้วกูก็มาตรงนี้ นะครับ ขอทุบแป๊บ ตุ่ม เย้เราจะมาขุดเพชรนะครับผม อาจะเป็นไรเนี่ย
360 Security.
ค้างครับ
It makes your mobile device faster,
ผมขอ อนุญาตตัดคลิปนะครับโฆษณา
cleaner,
โอเคนะครับมาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการขุดเพชร เอาไปสักหลายๆก้อนเลยนะครับผม เหมานะครับเหมาเพชรนะครับ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเราจะ เฮ้ยน้ำทะลักน้ำทะลักไม่นะน้ำทะลัก ไอ้บ้าน้ำทะลัก ตอนนี้น้ำทะลักแล้วนะฮะ เราจะลงไปด้านล่างนะครับผมด้านล่างมีน้ำตูมนะ เราจะลองไปเล่นแมปอื่นดูนะครับอันนี้ผมก็โหลดมาหลายแมปอยู่นะครับ เอาเป็นแมปนี้ละนะครับ dropper map นะฮะ มาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย อุ้ยตาย เอื้อไอ้บ้าตายรัวเลย ตอนนี้เรากำลังจะลงไป ก็ตายอีกนะครับผม โอเคนะฮะเอื้อ ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ค่อยเก่งกับการกระโดดนะครับ แต่พาครัวทำไมโคตรเก่งเลย dropper ไม่ค่อยเก่งนะครับผมขอบอกเลยนะครับ นี่นะครับตลอดเลยนะครับผม เอื้อ เดี๋ยวเรา เอื้อกว่าจะได้นะครับผมกว่าจะได้นะตอนนี้เราจะ เข้าประตูไป รอสิเพนยอเมมโมรีบีปะ เอื้อ
อืม
ขอลงไปแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึง โอเคนะฮะ เดี๋ยวขอตัดคลิปตอนที่ไปถึงตรงนู้นละกันนะครับ ตัดดิ ตัด ตัด โอเคนะฮะ เราก็ได้มาถึงด้านบนแล้วนะครับผม เราจะไปด่านต่อไปกันเลยนะครับผม โอเค ถึงด่านต่อไปเลยนะครับ โอ้เชี่ย โอ้เชี่ยแหลก โห ด่านนี้ดูท่าจะยากนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ลงนะครับ ตอนนี้ไม่ลงนะครับ เราจะต้องวิ่ง วิ่ง วิ่ง รันนิก้ารัน จืบ ไม่ใช่ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเราจะตายไปหลายรอบมาก นี่นะครับผม จากการตายของผมนะฮะ ตอนนี้ตกแล้วนะครับผม
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ย ตก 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 ตกแล้วนะคะตอนนี้ แบบก็บรรลุดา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 เจ้า ดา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 เดา ดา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 เดา พอแล้ว โอเคนะครับ อัดต่อเลยนะ เมื่อกี้เล่นกับพี่นะ เล่นกับพี่ กระโดด ตอนนี้ผมว่าดูแล้วไม่น่าจะผ่านนะ แหลกแล้วตอนนี้
360 Security. It makes your mobile device faster,
โอ้ย ขอตัดคลิปนะ
cleaner.
โอเค แล้วก็ตายจนได้ ไอ้ห่า ไปเลย ลุย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดคลิปนะฮะ ตัดคลิปอีกแล้วนะครับ ตอนที่ไปตัดคลิป ตัด โอเคนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะฮะ นี่นะครับผม แล้วนะครับ ตายนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย